อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง test ดูก่อนนะเดี๋ยวจะขึ้นห้อยฮะถอดเช็คเบรกหมดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างหลวมเยอะครับ โอ้ ควันดำ โอ้ เอ้า ควันดำนะโอเคครับ เดี๋ยวมาไล่ดูอีกทีนะ รถมันอื้อตื้อๆยังไงไม่รู้นะคันนี้ โอ้ย โอเคครับ เบื้องต้นช่วงล่างนะเดี๋ยวอันนี้เราเปลี่ยนบูชคันเปลี่ยนชุดคันเกียร์ไปเลยนะ อีกชุดคันเกียร์ทั้งชุดเลยทั้งเซ็ตแล้วก็จะมีบูชปีกนกบนนะฮะเนี่ยบูชปีกนกบน เดี๋ยวจะเช็คพวกเนี่ย ลูกหมากแขนลูกหมากหลวมนะครับ แขนลูกหมากหลวม สองข้างเลยนะอันนี้ก็จะไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็ไปแล้ว เปลี่ยนบูชใหม่ ช่วงล่างหาหน้าเดี๋ยวจะดูถอดมาดูทั้งเซตนะฮะอาจจะมีบูชปีกนกล่างด้วยครับอันนี้เพราะว่าถ้าใส่ล้อแบบนี้มามันกินแน่นอนนะครับ โอเคนะเบื้องต้น เพิ่มเติมนะฮะบูชหูแหนบ บูชหูแหนบเดี๋ยวอัดใหม่ด้วยนะครับ จาระบี อาจจะต้องแกะออกมาดูนะถ้าเป็นจาระบีสีตัวนี้นะมันใช้ไม่ได้มันไม่ทนความร้อน ต้องถอดอัดจาระบีใหม่ด้วย อาการที่วิ่งสะบัดนะครับอาการที่วิ่งสะบัด บูทคอม้าอีก2ตัว โอเค ปีกนกล่างข้างนี้ มันแปลกๆมันใส่ไม่เข้ามันเหมือนมันบิด รถมันโดนชนหน้ามาเปล่าครับ ลองดูข้างนู้นใส่เสร็จแล้วเหลือข้างนี้ข้างเดียว ยัดไม่เข้า มันไม่ตรงล็อก มันบิด ไม่รู้ว่าปีกนกมันเสียหรือว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันบิดเนี่ย ตอนนี้ จานถอดมาแล้วนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนจาน แล้วก็อัดจาระบีใหม่ จาระบีแบบนี้ไม่ทนความร้อนนะครับ ทำให้ลูกปืนล้อแตกไวนะครับอันเนี้ย แล้วก็จะเปลี่ยนลูกปืน อันเนี้ยข้างนี้ลูกปืนแตก เนี่ย คราวนี้จะเปลี่ยนลูกปืน แล้วก็เดี๋ยวอัดจาระบีใหม่ เป็นจาระบีที่ทนความร้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ เปลี่ยนจานเป็นมือสอง โอเคเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอัดจาระบีใหม่มาเลยนะ จานนะดูหน้า คนละเรื่องเลย โอเคครับ อันนี้ช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปทำแอร์นะครับล้างตู้แอร์ เอาไปจอดร้านแอร์ทำแอร์อีกวันหนึ่งครับ แล้วก็บูทเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับบูทหูแหนบ สายฝาเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวลองขับดูนะครับว่า หลังจากใส่แล้วตั้ง โอ้ช่วงล่างเดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์นะโอ้ย ดึงมากครับ ไฟโชว์นะครับมีไฟโชว์ ขึ้น engine เวลายกคันเร่ง อันนี้เดี๋ยวต้องมาไล่อีกทีฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปตั้งเอาไปทำแอร์ก่อนแอร์นี่ทั้งวันแล้ววันหนึ่ง ล้างระบบแอร์ พวงมาลัยดึงมากครับ เดี๋ยวค่อยเอามาเก็บงานอีกทีฮะโอเคครับ